โอเคครับ วันนี้เราอยู่กับไฟท้ายลูกค้าส่งมาทางไกลนะครับ เป็นไฟท้ายอะไรครับ ช่างเปิดเลยครับ จะดูว่ามันแตกหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้แกะกล่องมาแล้วนะฮะ โอเค มาเปิดพร้อมกันเลยนะฮะ เสียงดังหน่อยวันนี้ test นะครับ ระบบ เป็นไงครับแตกไหมฮะ ตรงนี้คอไม่แตกนะครับ ดวงที่แล้วคอแตกนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ใช้ได้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวรอ คลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าไฟติดครบ หรือติดไม่ครบแบบไหนนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เรา แกะแล้วต่อไฟเรียบร้อย เราจะเห็นว่านะครับไฟติดไม่ครบในทับทิมท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นทับทิมท้ายของรถ Toyota Camry Hybrid นะฮะ ด้านล่างติดนะครับ ตรงกลางติด ด้านบนไม่ติดนะฮะ เดี๋ยวทำการแก้ไขและส่งกลับนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูครับหลังจากที่แก้ไขแล้วเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ โอเคครับผม หลังจากที่เราทำการซ่อมแก้ไขนะครับ ไฟท้ายไฮบริดนะครับ อันนี้เป็นไฟดวงเล็กบนฝากระโปรงนะฮะติดครบแล้วตัว C นะฮะ ของเดิมล่างติดกลางติดนะ แต่บนไม่ติด อันนี้ติดครบแล้วนะครับ เป็นแบบนี้พร้อมส่งกลับวันนี้ฮะ โอเค ใครที่ใช้ Camry Hybrid อยู่เจออาการไฟตัว C ติดไม่ครบนะฮะส่งมาซ่อมได้เลยนะครับ inbox ได้ทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio ฮะ คลิปนี้นะลาไปก่อน สวัสดีครับ